เพื่อนบ้านเครียดเพราะว่าเหงาชาวต่างชาติหนีมาเล่นน้ำที่สงกรานต์ไทยกันหมดแล้ว เริ่มแล้วนะครับสงกรานต์ Festival ในประเทศไทยกับโปรเจกต์อันยิ่งใหญ่ครับหลังจากที่สงกรานต์ไทยเนี่ยได้รับการจดทะเบียนจากองค์การยูเนสโกนะครับว่าเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ปีนี้ไทยเราก็เลยจัดกันอย่างยิ่งใหญ่ไฟกระพริบต้องบอกว่าเป็นการประกาศศักดาสงกรานต์ไทยสู่สายตาชาวโลกเลยก็ว่าได้นะครับทำให้ปีนี้ครับมีชาวต่างชาติจากทั่วโลกหลั่งไหลเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยเพื่อต้องการมาสัมผัสบรรยากาศของสงกรานต์นี่แหละฮะและเชื่อไหมครับว่าช่วงเวลานี้เนี่ยมีสื่อยักษ์ใหญ่จากทั่วโลกนะครับเดินทางมาทำข่าวที่ประเทศไทยเกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์นี่แหละรวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์สตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์หลายท่านครับจากทั่วโลกเดินทางมาทำสกู๊ปและรีวิวไว้มากมายต้องบอกว่าภายในช่วงข้ามคืนนี่แหละครับชาวต่างชาติรวมไปถึงยูทูบเบอร์หลายคนนั้นได้ทำการรีวิวสงกรานต์เอาไว้อย่างมากมายมหาศาลเปิดไปหน้าไหนของ YouTube ก็จะมีแต่รีวิวสงกรานต์เต็มไปหมดนอกจากนี้นะครับประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ได้จัดแค่การสาดน้ำอย่างเดียวห้างดังๆเนี่ยเขาก็มีการจัดกิจกรรมมากมายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกดังนั้นนะครับใครก็ตามที่ไม่ชอบการเปียกน้ำหรือไม่อยากจะไปสาดน้ำเนี่ยก็สามารถไปร่วมจอยกับกิจกรรมตามห้างต่างๆได้คือตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ใครไม่ชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นได้เหงาแต่ไม่อยากเปียกก็ไปร่วมจอยกับห้างได้หมดซึ่งก็กล้าพูดได้เลยนะครับว่าเนี่ยมันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทยในขณะนี้และช่วงเวลาข้ามคืนที่ผ่านมานะครับมีการนำโดรนจำนวนมากกว่า สองพัน กว่าตัวนะครับขึ้นไปแปลอักษรบริเวณกลางอากาศต้องบอกเลยนะฮะว่าการใช้โดรนขึ้นไปแปลอักษรนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการขึ้นไปเขียนแค่ข้อความธรรมดานะครับแต่ว่ามีการเล่นสีมีการนำโดรนต่างๆนั้นมาประกอบรวมกันให้กลายเป็นรูปตัวละครและสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยรวมไปถึงมีการจำลองนะครับว่ามีภาพขันกับหยดน้ำราวกับว่ามันมีชีวิตจริงๆอย่างไงอย่างนั้นในระหว่างที่ทางไทยกำลังจัดแสดงอยู่นั้นนะครับต้องบอกว่าชาวต่างชาติหลายคนที่กำลังเดินเยี่ยมชมที่บริเวณดังกล่าวนะครับก็ได้ทำการถ่ายคลิปถ่ายภาพเอาไว้จำนวนมากแล้วก็มีการเผยแพร่การแสดงดังกล่าวครับลงตามแพลตฟอร์มต่างๆไว้มากมายพร้อมกับรีวิวไว้เพียบซึ่งชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็ให้ความสนใจแล้วก็บอกว่านี่คือสิ่งที่น่าตื่นเต้นมันน่าอัศจรรย์ใจจริงๆทั้งสวยและงามหาชมที่ไหนไม่ได้นอกจากประเทศไทยนอกจากนี้ครับหากเราเนี่ยตัดภาพไปที่บริเวณถนนข้าวสารกรุงเทพมหานครนะครับก็ต้องบอกว่ามีชาวต่างชาติหลายคนนะครับเข้าไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานพร้อมกับมีการถ่ายคลิปเอาไว้จำนวนมากพวกเขานะครับก็เอาคลิปดังกล่าวเนี่ยไปลงตามแพลตฟอร์มต่างๆมากมายเพื่อเป็นการรีวิวและการถ่ายคลิปรีวิวเนี่ยไม่ใช่ถ่ายคลิปเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นพวกเขาถ่ายคลิปเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากและตลอดทุกการบันทึกนะครับต้องบอกว่ามีสีสันบันเทิงสุดๆไม่น่าเบื่อไม่ก่อยฮะและเมื่อเรานะครับไปส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติเหล่านี้ก็พบนะครับว่าหลายคนก็คือกำลังมาร่วมกิจกรรมสงกรานต์ที่ไทยอยู่พวกเขาบอกตรงกันนะครับว่าถึงแม้ว่าอากาศมันจะร้อนเนี่ยแต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคใดๆเลยเพราะความสนุกนั้นมันอยู่ตรงหน้าร้อนแค่ไหนพวกเขาก็ทนได้บางคนก็บอกนะครับว่าตั้งแต่เกิดมานั้นไม่เคยคิดเลยว่าน้ำเนี่ยจะเอามาสาดกันได้แล้วมันสนุกขนาดนี้เพราะต่างประเทศนั้นค่าน้ำเนี่ยแพงมากบางคนก็บอกต่อนะครับว่า ฉันเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองนั้นได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งบางคนก็บอกนะครับว่าฉันรู้สึกว่าการโดนแดดเผาครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆกับการมาประเทศไทย ชาวต่างชาติบางคนก็บอกนะครับว่าสงกรานต์ปีนี้เนี่ยทำให้ฉันนั้นไม่อยากกลับประเทศของตัวเองเลย ฉันอยากอยู่ที่นี่สนุกมากสงกรานต์ไทย อย่างไรก็ตามครับในระหว่างที่คนไทยและชาวต่างชาติหลายคนกำลัง enjoy กับสงกรานต์ festival อยู่นั้น ก็ปรากฏว่าตัดภาพไปที่เพื่อนบ้านครับ เพราะว่าบางประเทศเนี่ยเขาก็มีการคอมเมนต์ทำนองว่าสงกรานต์เนี่ยต้นกำเนิดแล้วมันไม่ได้มาจากประเทศไทยนะ มันมาจากประเทศจุดๆๆและประเทศดังกล่าวนะครับก็ยังมีผู้คนมากมายไปไล่คอมเมนต์ตามสื่อต่างชาติต่างๆ มากมายนะครับโดยเขาบอกว่าเอาจริงๆนะ ประเทศไทยอ่ะโปรโมทอย่างยิ่งใหญ่เล่นใหญ่ พวกเขาทำได้โปรโมทได้ทำไมผู้นำของประเทศพวกเราเนี่ยไม่ทำแบบนี้บ้างปล่อยให้ประเทศชาติกล่อยไปหมดแล้ว อะไรก็ดูน่าเบื่อไปหมดบ้านเราเองอ่ะก็มีประเพณีที่มีชื่อว่าโจชนันทเมยเนี่ยแต่ทำไมมันกลับกลายรู้สึกได้ว่าของเรานั้นไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับของเขาของเขาจัดยิ่งใหญ่มีดงมีโดนของเรากลับไม่มีอะไรบางคนพ้อนะครับว่าทำไมงานของเขากับงานของเรานั้นมันแตกต่างกันซะเหลือเกินมันเกิดอะไรขึ้น ชาวเพื่อนบ้านบางคนก็พูดต่อนะครับบอกว่าในระหว่างที่ประเทศไทยเนี่ยมีคนมาคึกคักเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน แต่ประเทศของเรานั้นกลับเงียบเหงาไม่มีผู้ไม่มีคนแม้กระทั่งชาวต่างชาติเนี่ยก็คือต้องบอกว่าไร้เงาเป็นอย่างมาก ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าจากคอมเมนต์ดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้เห็นนะครับว่าบางคนเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าพวกเขานั้นอยากมีบรรยากาศที่คึกคักเหมือนประเทศไทย แต่ไม่รู้เพราะอะไรนะครับทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถจับต้องมันได้ และชาวต่างชาติหลายๆคนจากทั่วโลกก็หลั่งไหลไปที่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับคือต้องบอกว่ามันตรงกันข้ามกับบางประเทศโดยเฉพาะเพื่อนบ้านของเราเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมนะครับมองว่าสงกรานต์ของไทยปีนี้เป็นอย่างไรบ้างสนุกไหมและไปเล่นน้ำที่ไหนกันบ้าง หรือใครนอนอยู่บ้านสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวันนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะฮะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอกด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ